ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ชิตวาคาไม้นะครับสาขาบางใหญ่นะครับก็ชิตวาคาไม้เป็นโรงผลิตแล้วก็ขายและรับติดตั้งนะครับพื้นไม้สักบันไดไม้สักนะครับผมก็ตัวนี้จะพามาดูตัวที่เป็นหน้า แปด นิ้วยาว สอง เมตร ขนาดใหญ่ที่สุดของทางร้านนะครับวันนี้ของเสร็จหมดละข้างหลังตรงนี้เองอ่ะลองให้ดูลายไม้มันก่อน คือเนี่ยเป็นไม้คัดเกรด เอ อบแห้งนะครับแต่ด้วยความที่เป็นหน้าความยาวมันเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีลายไม้เป็นลายไม้ธรรมชาตินะครับทำรางลิ้นรอบตัวได้แล้ว เรียบร้อยนะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้มาดูตัวขนาดมันก่อนนี่ครับหน้ามันเนี่ยจะได้ สิบเก้า เซนค่าสองเมตรเต็มๆนะครับผมก็ให้ไปเต็มๆนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะแล้วก็ตอนนี้พ่อค้าก็มอมไปหมดแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าคัดไม้ให้ลูกค้านะครับ อันนี้นะครับให้ดูทีละแผ่นนะครับไม้ผ่านการอบแห้งเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าสนใจนะครับสั่งซื้อนะครับโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ นะครับแล้วก็ไลน์เข้ามาที่ แอท ไซน์ เอส ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ โอ ดี นะครับผมผมยินดีบริการจากคุณยุทธเองครับผมยินดีบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ